วันนี้ก็มาต้มยำไก่ มารับชมกันนะคะ ต้มยำไก่ ค่ะ วันนี้ย่าจะมาต้ม ต้มยำไก่ ตั้งน้ำแล้วย่าก็จะใส่เครื่องปรุงเลย อันนี้มีตะไคร้มีรากผักชี ข่า แล้วก็ใบมะกรูด แล้วก็หอมแดงเทใส่พร้อมกันเลย เห็ดย่าก็จะเทใส่เลย เห็ดเก่าอะ ซื้อแล้วลืมไว้ตู้เย็น ก็เลยใส่ไปเลย หาทัพพีก่อน ตอนนี้ก็รอเดือด รอเดือดแป๊บ ย่าจะมีไก่อยู่ตะกร้านึงอะ เดี๋ยวหั่นไก่ก่อน ย่าลวกไก่ไว้แล้วอะ แต่ยังไม่ได้เดี๋ยวย่าจะปรุงไปเลยดีกว่า เอาความไว ใส่น้ำตาลกรวดหน่อย ตัดน้ำตาลกรวด สักก้อนเล็ก เดี๋ยวเขาได้ละลาย นี่คือชูรส ใส่สักสองช้อน สองช้อนชาใครอยากใส่เยอะก็เยอะ ใครไม่อยากใส่ก็ไม่ใส่ชูรส ใครไม่กินก็ไม่เป็นไร ก็ไม่ต้องใส่ แต่ย่ากินไง ย่าติด ใส่รสดีน่ะ มีหน่อยเดียวเกลือต้องใส่เกลือหน่อย ให้มันตัดนะ หาเกลือยังไม่เจอ อันนี้คือเกลือ ใส่หน่อย ไอ้ไก่มันสุกอยู่แล้วไงย่าลวก ต้มอ่ะไม่ลวกอ่ะต้มเลย ต้มให้แล้วก็ถ่ายน้ำให้เลือดมัน ไม่ต้องช้อนฟองไง ย่าก็เลยจะปรุงไปเลย ใส่เห็ดใส่อะไรแล้วก็จะปรุงเลย พริก พริกใส่ไปเลย ย่าก็ตำมาแล้วเดี๋ยวล้างก้นใส่หน่อย ตำไว้เป็นกิโลอ่ะพริกอ่ะ ใส่ฟรีซไว้ คงต้องเอาออกมาไว้หน่อยแหละพริกน้อยไป แข็งเลยอ่ะ ต้องไปนี่หน่อยละต้องแช่น้ำไว้หน่อย แข็งไง มะนาว ก็บีบใส่ขวดไว้เหมือนเดิม ใส่มะนาวไปเลย สามกระบวยมั้ง วันนี้เอารสจัดนะ นี่ก็จะปิดฝาให้เดือด แล้วค่อยชิม น้ำตาลกรวดยังไม่ละลายไง เดือดแล้ว ย่าก็จะ ชิม ชิมก่อน แล้วใส่ไก่ทีหลัง ย่าจะชิมก่อน น้ำตาลละลายยังน้ำตาลกรวด ชิมว่ารสชาติเป็นไง ไม่ค่อยเค็ม อันนี้เอาน้ำปลาใส่หน่อยแล้วกัน แต่เกลือไปแล้วไม่เค็ม บวยพอ ใส่หอมหอม ชิมอีกรอบ ตัดน้ำตาลทรายนิด น้ำตาลกรวดไม่ไม่รสชาติเลย พอแล้ว ใส่ไก่เลย เนี่ย เดี๋ยวเอา ไส้มันไส้ไอ้เครื่องในย่าไม่ได้หั่นอ่ะเป็นชิ้นใหญ่เลย ย่าชอบกินไงย่าเลยเอาไว้ สี่ห้าพวง แล้วก็มีตีนไก่ย่าก็ชอบกินอีกตีนไก่ แล้วก็มีน่อง มีน่อง เมื่อเช้าแม่ค้ามาขายถึงบ้านไง ย่าก็ลวกไปเรียบร้อยแล้ว น่องขี้น่องเนี่ย ห้า แปดน่องมั้ง แปดน่องพอดี ตีนไก่ก็ใส่ไปเลย ล้นหม้อเลยอะ นี่เดือดอีกทีก็เสร็จเรียบร้อย เพราะว่ามันสุกหมดแล้ว อันนี้ก็เป็นเนื้ออก เดี๋ยวเผื่อเขา น่องไก่ไม่พอกิน ก็เนื้ออกไปด้วย ล้นมากอะหม้อเล็กไปอะ ไม่เป็นไร ไม่ต้องช้อนฟองอะไรเพราะว่า มันต้มไปแล้วไง ผมต้องเอา พริกใส่อีกหน่อยอ่อนเผ็ดไปหน่อย ยังไม่ละลายเท่าไหร่เลยพริกอะ ตำใส่ฟิตไว้ไง ยังไม่ค่อยละลาย ใส่อีกหน่อย เผ็ดน้อยไปไง คนใช้ไม่ได้เลยล้น แล้วหลานเขาพาเพื่อน หลานพาเพื่อนมาด้วย ต้มให้เขากินกัน อืมก็พาเพื่อนมาสองสามคน มาซ้อมดนตรีกัน ก็เลยต้มยำให้เขากิน อุ้ย น้ำหกล้นไง พอเดือดก็ใช้ได้ละ เพราะว่าไก่มันสุกหมดแล้วไง คนใช้ไม่ได้เลยอะ ใส่ของแล้วชิมอีกรอบมั้ย น้ำปลาอีกนิดนึง ต้องต้องอีกหน่อยเห็ดยังไม่ค่อยสุก เผ็ดพอละ มะเขือเทศหน่อย หม้อเล็กป่ะ เดือดก็มะเขือเทศก็พอดีอ่ะ เดี๋ยวต้นหอมผักชีโรยหน้าหน่อย ผักชี นี่ หาไม่เจอ ปิดฝาไม่ได้เลยต้มยำ โอ้ล้นมากอ่ะ อืม อ่อนพอเติมน้ำแล้วอ่อนเปรี้ยวแล้ว ต้องตักน้ำออกหน่อยละ ล้นไป ต้องเปรี้ยวอีกหน่อยฮะ โรยผักชีเลยใช้ได้ละ อร่อยแล้ว ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว ต้มยำไก่ วันนี้คงจะมีแค่นี้ละค่ะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ย่าด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ